สบายดีเพื่อนๆทุกคนหายหน้าหายตาไปโดนเลยเนาะหลายคนสิบชื่อกันแหละมือน,นี้หาเวลามาถ่ายคลิปก็คือยางลินเนาะยางลินแถวูุดของมูบานนี่แหละว่าสิลงไปไต่ผุนบกกาไปเพราะว่ามันสิค้ำแน่แหละุแต่เวนกะลูกพูแหละแต่ว่ามันยังซองแสงดวงอาทิตย์ทของตัวเองอยู่นะแสงของ แสงดวงตะวินนั่นแหละจากสิวะเนาะสาตัวเองก็ไเด้นี่เส้นทางขาบุกเบิกใหม่ทางบริษัทบอ่อคำนี้แหละบอ่บอบ่อหูกนันนี่ขี่รถมาผพ้ดเดียวกระสีนาวๆนาวเนี่อันนี้ภูผักเบื้องนั้นกะวางตัดแหละถ้ามีโอกาสจึงสิลงไปไต่ผนหงษ์เกษตมานผน อันนี้ผู้เดียวบ่มวน่งขันยามเศร้านี่ผูพเดียวกันสิไป่ดอรนี้ตอนแรงขันไปก็มีอยู่รกคนดูอยู่หันเขาเฮ็ดหันเดย์ใกล้ๆเนาแต่วันก็พอไทยนาทีขี่รถดอกแต่วาบ่เคยลงไปจักเถื่อนี่ทางเขาเฮ็ดไม่วางทิศล้างนี่แหละนี่อัดแน่นขันฝนตกเนี่ยมันแน่นอนว่ามันลื่นแน่ๆนี่พูออมหอบเด้อหันกหวยโป มือนาะจึงสิลงไปทางปากโปุ้น่นี่ท่านได้มีโอกาสถ้ามีโอกาสลงยามเสาเนาะมันจะเย็นดีขนาดตอนแรงยังแค้นอาบน้ำเลยบัดอาบนา้ำสองมือเลยนี่แกมสีเมือเมือบาดเมื่อเฮือนเมื่อห้องนี่แหละอันนี้เส้นทางเขาเมื่อห้เมื่อสวนเขามีคนมาอยู่ เบิง่งคู้ใดโอ้บปโยเดี๋ยวไปกันไ,ไนอ,อคนมา <ปะ S 1> แต่ปลาปคนกระบานนี่แหลจะ<น>จะัจกซือ้อเคนสิลงลงตามนี่แหละตามห้องนี่แหละนี่น,นี่มันจะลงยากแน่ตามนี้ เพราะว่าเขาบริษัทันได้เหตุบอลขาม,มนนะ่ะเขาจะลงไปแบบยากๆแนี่ขอเขยมสีเมื่อแล้วพเบื้อง,งตัดเดินนั่นเด้อนี่ขออยู่ในเบื้องชันชัยคือกันนั่นก็บชันใช้คือกันอะไรบืองตัดก็แต่ว่ามันเป็นเขตต่างเนาะเขตนั่นพันวิทภูนี่นีน่นี่โวนภูในเบื้องนั้นนี่โบแมนเลยเขตบืองตัดเขตดักจึงเลย ลองตัดเนี่นนยยงนี่สือชีอสดียวชีส,สทัล,นะลนนะส,ลสับเลยนะเลยบ่าูดได้อเลาเสิไีสลาสีสด้กลับเลยมะนาวผมีเสือกะนาวเสือธรรมดามาเตาหา 38, าสามสิบแปดพันเมื่อก่อนบายทุกคน